สำหรับคนที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ ในสิ้นปีนี้สิ่งที่คุณตั้งความหวังไว้ อะไรก็ตามแต่ที่คุณตั้งความหวังไว้ คุณคิดว่าคุณจะได้มันไหม ถ้าคุณคิดว่าจะได้ดูให้จบค่ะ ทุกอย่างมีปาฏิหาริย์สำหรับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณคิด อย่าได้แค่คิดค่ะ ลุยค่ะ เริ่มมันเลยค่ะ ในสิ้นปีนี้สิ่งที่คุณตั้งใจ คุณอาจจะอยากรู้ว่า เฮ้ย จริงเหรอ ใช่เหรอ มันจะมีปาฏิหาริย์ขนาดนั้นจริงๆเหรอ ใช่ค่ะ มันมีปาฏิหาริย์ที่คุณคิดว่าด้วยความสามารถระดับคุณเนี่ย ด้วยสิ่งที่คุณมีตอนนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไง คุณรู้สึกแบบนั้น แต่สิ่งที่ไพ่บอก คุณจงเชื่อมั่นค่ะ อดทนนะคะ อดทนกับมัน ในสิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณหวัง มันมีตัวคุณเองเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะบอกได้ ที่จะทำได้ และที่จะรู้ว่า เฮ้ย เนี่ย โอกาสอะมันมากมายเหลือเกิน แล้วมันมีโอกาสมาแล้ว มีเหรอ คุณจะไม่สมหวัง คุณต้องสมหวังค่ะ ฉะนั้น คุณสมหวังนะคะ ในสิ้นปีนี้ ในสิ่งที่คุณคิด คุณสมหวังซึ่งเงินทอง ความสุข ความสำเร็จ ความรัก และสมหวังแบบสำเร็จจริงๆด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีในสิ้นปีค่ะ